เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ทำบุญด้วยจิตศรัทธา ผลบุญพาให้เราสุขี จะทำการใด นำชัยในสิ่งดีๆ ทำบุญให้ทานวันนี้ ไม่มีใครว่าใครชัง สมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายาย วันพระไม่เคยเบื่อหน่าย จำได้ไม่ลืมสักครั้ง เหตุใดวันนี้ มีคนเข้าวัดน้อยจัง อยากให้เหมือนก่อนอีกครั้ง ฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่
เขื่อนห้วยเทียนงามแสน ดินแดนเกษตรกรรม งามล้ำเบญจรงค์ยึดองค์หลวงพ่อหงวน งามล้วนทองเหลือง ลือเรื่องน้ำปลา อารามตาแห่เทียน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญทอดกฐินสามัคคี และร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร ประดิษฐานณพระอุโบสถวัดสโนงาม ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2560 นี้ เวลา 18 นาฬิการ่วมเจริญพระพุทธมนต์และตั้งองค์กฐิน กลางคืนสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคด้วยระบบไฟ แสง สี เสียงตระการตา กับวงพาราไดซ์มิวสิก
ก็ดึกแล้วคนดียังหนุนตากพี่ไม่ยอมหลับนอน
วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2560 เวลา 10 นาฬิการ่วมทอดถวายภาพพระกฐิน เวลา 13 นาฬิการ่วมเททองหล่อพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร สนใจติดต่อร่วมบุญโรงทานและจองร้านค้าได้ที่ พระอธิการบุญสมอธิปัญโย รักษาการเจ้าอาวาสวัดสโนงาม โทร 087-157-5673 ติดต่อได้ทุกวัน คณะผู้ดำเนินการจัดงาน พระอธิการบุญสมอธิปัญโย ประธานฝ่ายสงฆ์ นายชาติชาย ฉัตรเมธี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนประธานฝ่ายฆราวาสร่วมด้วย คณะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยอบต ชาวบ้านหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 9 บ้านหนองสโหนและชาวบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่าน และคณะกรรมการศิษย์หลวงพ่องวนทุกท่าน ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมอย่าพลาด 14-15 ตุลาคมนี้ งานนี้ได้บุญสองต่อ
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา รับศีลรับพอหลวงตา เสริมคุณค่าให้กับจิตใจ กระทำความดี เรื่องนี้ไม่ต้องอายใคร ว่างจากการงานเมื่อใด เชิญชวนท่านไปทำบุญ กระทำความดี เรื่องนี้ไม่ต้องอายใคร ฝากเพลงเชิญชวนหญิงชาย อย่าอายเรื่องการทำบุญ